ทีนี้เราพาไปแล่การควบคุมมลพิษคาดการสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็มสองจุดห้า
ค่ะ
ค่ะ เจ็ดวันข้างหน้าจะเป็นพันผือนะคะ โดยกรมควบคุมมลพิษคาดการสถานการณ์ฝุ่นละออง เจ็ดวันข้างหน้าค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นย้ำให้ประชาชนนะคะเฝ้าระวังสุขภาพ ลดเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง หากว่ามีอาการทางสุขภาพก็ควรปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ ผลการคาดการสถานการณ์ฝุ่นละออง เจ็ดวันข้างหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่กทม และก็ปริมณฑลนะคะ ก็จะมีแนวโน้มลดลงระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบ อ่า สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือก็ มีแนวโน้มลดลงนะคะ ในระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีแนวโน้มลดลงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ภาคตะวันออกก็มีแนวโน้มลดลงค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ส่วนภาคใต้เนี่ยก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เบื้องต้นนะคะ ประชาชนก็ควรดูแลสุขภาพของตัวเอง โดยประชาชนทั่วไปเนี่ยให้ควรเฝ้าระวังสุขภาพ
อืม
ลดเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่าให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองด้วยค่ะ
ส่วนคนที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเนี่ยนะก็ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะหรือว่าใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองถ้าหากว่ามีอาการทางสุขภาพเนี่ยนะก็ควรปรึกษาแพทย์หากประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพหรือว่าพื้นที่สีแดงเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีอาการทางสุขภาพเนี่ยนะก็ควรแค่ปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ
อืม
โดยพี่น้องประชาชนค่ะก็สามารถติดตามสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะผ่านทางเว็บไซต์ แอร์โฟร์ไทย ดอท คอม
ค่ะ
หรือว่า แอร์ บี เค เค ดอท คอม หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถโหลดผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยเหมือนกันก็คือ
อืม
แอร์ โฟร์ ไทย หรือว่า แอร์ บี เค เค นั่นเองนะคะช่วงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าภาคใต้บ้านเราเนี่ยสภาพอากาศเนี่ยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่า
ค่ะ ดีขึ้นใช่
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอาจจะไม่มีแต่ว่าเบื้องต้นก็ให้เฝ้าระวังกันไปก่อนนะคะ
อืม ใช่
หากว่าออกไปไหนเนี่ยนะก็คือให้สวมหน้ากากอนามัยแมสเป็นการป้องกันไปก่อนเพราะบางคนเขาบอกว่าอะไรนะมีปัญหาทางสุขภาพทางเดินหายใจ
อืม ใช่ค่ะ อืมโดยเฉพ ใช่ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงอยู่เนี่ยนะคะการทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยให้ลดระยะเวลาลดลงนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้อ่าส่งผลเสียต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะ มันแหละค่ะ